สวัสดีครับชาว Devilgamer วันนี้ก็มาอยู่เกม Line Rangers Season 2 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม Line Rangers นะครับสามารถแอด Line ผมมาได้นะครับ เอาไว้แลกเปลี่ยน F กันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับ F ด้วยครับคะแนนมิตรภาพเนี่ยนะคือถ้าวันจันทร์เนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนใหม่ครับผมก็เลยรีบมาบอกตั้งแต่วันนี้ฮะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะฮะคือประเด็นหลักๆนะเขาจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับขนนกนะให้แบบมันเรียกว่าอะไรคล้ายๆแบบปรับสมดุลให้แบบคนที่แบบมีเพื่อนเยอะๆจะได้มีขนนกน้อยๆหน่อยประมาณนั้นนะฮะไม่ให้แบบขนนกมันเยอะไปนะสำหรับคนที่แบบมีเพื่อนเยอะๆนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าเขาปรับอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับ patch ที่จะมานี้นะ สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะเขาก็จะปรับเช้าวันจันทร์นะครับจะมีเวลาให้ก่อนที่จะอัปเดตนะครับประมาณวันอาทิตย์นี้นะก็มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตนี้กันนะครับอย่างแรกเลยก็คือแบบเขาก็จะเพิ่มจำนวน max ขนนกนะครับจากห้าเป็นสิบนะฮะก็คือไอ้ตัวนี้นะห้าอันไอ้ตรงขนนกเหลืองๆนี่นะห้าอันก็จะเพิ่มเป็นสิบอันนะครับก็คือแบบมันจะดีต่อคนที่ขนนกน้อยๆนะครับหรือว่าแบบคนที่ไม่มีขนนกเก็บไว้ในคลังนะจะดีกับกับเขานะครับก็คือเปิดเกมมาถ้าเขาแบบไม่เล่นอะไรเงี้ยเปิดเกมมาเขาจะมีขนนกให้เล่นสิบอันนะประมาณนั้นนะแล้วก็ต่อมาก็เขาจะมีถ้าเข้าเล่นในช่วงเวลาที่เขากำหนดเนี่ยเขาจะให้ขนนกห้าอันนะครับฟรีนะครับประมาณนั้นนะคือเข้าเล่นตั้งแต่เวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับถึงสิบโมงเช้านะในสามช่วงเวลานะแล้วก็เที่ยงถึงบ่ายสองแล้วก็หกโมงถึงสองทุ่มก็จะได้ห้าขนนกนะครับสามช่วงเวลานะฮะต่อมาก็คือเมื่อคุณ level up นะฮะก็จะได้ขนนกเพิ่มอีกห้าอันนะครับจากแต่ก่อนก็คือแบบเขาจะเพิ่มเป็น max ขนนกใช่ไหมฮะก็คือแบบเต็มขนนกคือถ้าแบบเพื่อนๆที่มีขนนกเก็บไว้ในคลังแล้วก็จะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่แบบไม่มีขนนกเลยนะฮะก็จะได้เป็น max ขนนกก็คือเต็มนะฮะแต่นี่ก็จะปรับใหม่ก็จะแบบเป็นเพิ่มนะก็คือ level up ก็จะได้ขนนกบวกไปเลยห้าอันอะไรประมาณนี้และต่อมาครับที่สำคัญที่สุดที่ผมจะมาบอกครับให้เพื่อนๆที่มีคะแนนมิตรภาพอยู่ในคลังจดหมายที่ไม่ได้ไปเอาให้ทราบนะครับถึงก็คือแบบสามารถเชิญเพื่อนได้ต่อวันนะฮะยี่สิบคนเท่านั้นนะครับเขาปรับเปลี่ยนใหม่จากแต่ก่อนจะเป็นสามสิบคนนะแล้วอันนี้คือสำคัญที่สุดครับสามารถแลกขนนกได้แค่สิบขนนกต่อวันครับจากคะแนนมิตรภาพนะฮะก็คือ patch ต่อมาเนี่ยนะเขาจะจำกัดไม่ให้แลกขนนกเอ้ยให้แลกขนนกแค่สิบครั้งนะ เนี่ยสิบครั้งนะ ก็คือตอนนี้นะครับถึงวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับรีบแลกขนนกซะนะครับถึงเช้าวันจันทร์นะครับประมาณสิบโมงนะครับเขาจะปรับอัปเดตใหม่นะรีบแลกขนนกให้หมดนะเอาคะแนนมิตรภาพมารีบแลกให้หมดนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เพื่อนยังน้อยนะครับแบบรีบไปหาแบบเพื่อน add เพื่อนไว้อะไรเงี้ยให้เขาส่งขนนกให้แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันครับเหมือนคล้ายแบบตัวเกมเขาจะให้แบบไปเล่นกิจกรรมเขาแทนนะเพื่อจะเอาขนนกมาใช้แทนอะไรประมาณนี้นะก็เลยแบบไม่ไปให้ผู้เล่นไปเพื่อนเยอะๆแล้วก็ไปส่งขนนกเอาคะแนนมาแลกไม่ให้ก็ไม่เข้าใจตัวเกมเหมือนกันนะแต่ก็น่าจะปรับสมดุลอาจจะดีขึ้นกว่าเก่าก็ได้นะก็ต้องรอดูต่อไปครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับ patch สองจุดหนึ่งนะฮะวันจันทร์เนี่ยผมก็จะมาบอกอีกทีแล้วกันนะฮะมีเยอะครับส่วนหลังๆนี่ผมว่าน่าน่าจะเป็นข้อดีหมดนะตั้งแต่ข้อสองถึงเก้าอะไรนี้นะน่าจะเป็นข้อดีหมดนะครับข้อเสียก็จะมีแค่ตรงนี้นะจุดเดียวเท่านั้นนะครับที่จำกัดวันหนึ่งเนี่ยแลกขนนกจากคะแนนมิตรภาพได้แค่สิบครั้งเนี่ยโอ้โห จำกัดมากเลยนะฮะ แล้วอยากให้ทีมงานปรับนะฮะ ถ้าปรับอย่างนี้แล้วคือแบบขนนกมันจะน้อยมากครับ ยิ่งหาขนนกยากนะฮะ เนี่ยด่าน stage พิเศษนะครับ อยากให้ใช้ขนนกแค่อันเดียวนะครับ แทนที่ปกติจะใช้เป็นสองอันนะ เพราะใช้สองอันนี้ใช้เยอะมากครับ กว่าจะแบบเล่นหมดทุกด่านอะไรเงี้ย อยากให้ทีมงานเขาปรับใหม่เป็นใช้แค่หนึ่งอันนะครับ ต่อหนึ่งครั้งในการเล่นนะ เพื่อมันจะได้ไม่ต้องเปลืองขนนกนะครับ ไม่งั้นขนนกมันมันไม่พอนะคือผมคำนวณหมดแล้วนะ สมมติแบบเล่นทุกด่านเลยนะครับ ใช้ประมาณขนนกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อันครับ ประมาณนะ ซึ่งมันถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับคนที่ขนนกน้อยนะครับ หรือที่จะแบบหาขนนกได้วันเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบขนนกเพื่อมาเล่นด่านพิเศษ แล้วเก็บวัตถุดิบอะไรประมาณนี้นะ ยากนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงกว่าเดิมครับ ถ้าเป็น patch ใหม่ที่จะถึงนี้นะ ก็คือแบบไอ้คะแนนมิตรภาพเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ เออทุกอย่างโดนจำกัดหมดครับ แม้แต่ไอ้กาชาที่แลกมิตรภาพนี้ก็โดนจำกัดเลยแค่ห้าครั้งนะครับ หมุนได้ห้า ห้าครั้ง ขนนกก็จำกัดอีกให้แลกแค่สิบคน ผมว่าเกมมันก็คงปรับสมดุลแล้ว ไม่ให้แบบคนมีเลเวลสูงมากเกินนะ ก็คือแบบแป๊บเดียวเนี่ยวันสองวันแรกเนี่ยเขาเวลตันเก้าเก้าแล้วอะไรเงี้ย super master ประมาณนี้ แบบแค่เกมเวลาผ่านไปแค่เดือนสองเดือนแรกที่เขาอัปเดต Line Rangers Season สองเนี่ยคนเขาก็เวลตันไปแล้วเนี่ยมันเร็วเกินเนี่ยสำหรับคนที่แบบมีขนนกเยอะๆเป็นเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆอะไรประมาณนี้นะคงเขาอาจจะปรับสมดุลในอย่างนั้นด้วยนะโอเคหาเพื่อนตีครับเพื่อนที่เอ่อผ่าน stage สองสองแปดแล้วนะก็เก่งพอสมควรแล้วที่ผ่านมาได้นะก็มีคนเวลหกสามผ่านมาได้ไงเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นตัวระดับนี้ผ่านมาได้ก็นั่นแหละฮะ hack แล้วแหละฮะกล้าพูดครับไม่มีทางแล้วที่ผ่านมาได้ฮะมันไม่ง่ายถึงแบบแค่ตัวระดับนี้นะที่แบบใช้ไอเทมอัดป้อมแล้วก็ตีฆ่าได้นะไม่มีทางนะครับผมรับประกันนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปสู้ดูเลยฮะเนี่ยผมปล่อยปล่อยให้เขาวิ่งมาเลยนะลองอ่ะเอาโคบี้ออกไปสักตัวนะเนี่ยโคบี้ตีทีเดียวตายหมดแล้วโคบี้แรงประมาณสี่ล้านนะแล้วดูป้อมเขาฮะ <laughs> ไม่ได้อัพอะไรมาเลยฮะเนี่ยโคบี้ตัวเดียวก็ชนะได้ครับแต่เมื่อกี้ผมกดผิดเรียกไอ้พึ่งออกมาแค่นั้นเองนะมันดูแล้วยังอ่อนหัดครับไม่สามารถสู้ได้แล้วผมว่าทีมหลักเขาคงเป็นในพวกนี้แหละฮะไม่น่ามีทีมหลักมากกว่านี้ดูจากเลเวลนี้รู้เลยฮะโอเคครับวุฒิสั่งก็ได้ครับ <laughs> เห็นชื่อเขาแบบแปลกดีฮะอยากตีมันตีเล่นๆครับตีไปก็ได้แค่ห้าคะแนนมิตรภาพเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้หวังชนะอะไรอยู่แล้วนะฮะก็จริงๆผมก็จะอัพไอตัวนี่เหมือนกันนะไอตัวพึ่งเนี่ยที่ไม่อัพก็จะรอทำทำรีวิวก่อนนะครับช่วงนี้ก็เจ็บคอนะก็เลยไม่ได้ทำนะก็เลยทิ้งไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยโวตอนที่รีวิวนะอย่างเขาก็ยังไม่อัพเลยนะอาจจะเป็นอาจจะเพราะวัตถุดิบไม่พอก็ได้นะเขาก็เลยไม่อัพหาตีสักคนก็ได้ฮะ เอส คิว ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งฮะ โอ้โหใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเขายัง master เขายังน้อยฮะ เพราะถ้า master เยอะๆผมก็สู้ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะ แล้วยิ่งถ้า master super master อะไรพวกเนี้ย จะโหดนะ ตอนนี้ที่ผมรอก็ผมจะรอแซนเนี่ย แซนไอตัวนี้นะ แซนแซนเด็กแว้นมั้งนะ ไอตัวปีกแดงนะ เจ็ดดาว รอ super master แล้วก็จะรอไอเนี่ยนะ หมูชุดดำนะ แต่แต่จะไม่ไม่ใช้ กบแดงนะ หกดาว ไม่ไม่ใช้นะ ก็จะเก็บห้าดาวนะไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปอีโวอัพอัพเอานะ ใกล้แล้วอีกอีกไม่นานนะ ถ้าได้แล้วก็ทีมก็จะโหดขึ้นมาระดับนึงโดยเฉพาะตัวแซนนะ skill มันโหดนะครับ ถ้าใช้ติดนะฮะ จะตายไม่ต้องมากก็ดู skill มันนะ โอ้โห คูณสักสามสิบห้าเท่านะ คิดง่ายๆนะ สามสิบห้าเท่าของ Attack ก็สามสิบห้าล้านกว่าๆนะ นอกจากไอ้ Ranger ที่แบบมีพลังมากกว่าแบบสี่สิบสามสิบล้านอะไรเงี้ย ถึงอาจจะจะไม่ตายอะไรประมาณ ถ้าเป็นไอ้พวกนี้เหรอ ไม่เหลือครับ โคบี้ยังยังไม่เหลือเลยฮะ เพราะแค่สามสิบล้านกว่าๆเอง เคอะสามารถ พี วี พี ได้ครั้งหนึ่งฮะ ลองดูครับ ขอเพื่อนเข้าไปช่วยหน่อยแล้วก็ดีฮะ เอาไว้เป็นกองหนุนนะ อ้าว ผมก็กดผิดนะ ไปใช้ skill เอ้ย ไปใช้ item ซะงั้นเนี่ย เสียดายตายเลย ไปกดผิดไปใช้ Meteor กับไอพีทนะ โอ้โห แต่ก็ชนะครับ เนี่ยกว่าจะเก็บ ruby ได้แต่ละครั้งมันยากนะฮะ เพราะอาทิตย์หนึ่งผมเก็บเต็มที่ก็สามสิบเม็ดหรือสี่สิบเม็ดก็เต็มคืนแล้วฮะ ก็ที่จะมาบอกก็แค่นี้แหละครับผม ก็มีอยู่จุดเดียวนะที่ ต้องดูต่อไปว่าตัวเกมจะเป็นยังไงต่อไปนะ สำหรับคนที่แบบขนนกน้อยอาจจะดีก็ได้ครับ แต่สำหรับคนที่ขนนกเยอะผมว่าไม่ไม่ดีแน่ คนที่แบบมีเพื่อนแบบ ส่งเอ่อคะแนนมิตรภาพให้มาแลกขนนกก็ไม่ดีนะ ก็มารอดูรอดูต่อไปครับว่า Line Rangers เขาจะเอายังไงต่อไปนะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปรีวิวนะ โคบี้ครับกำลังจะเอาลงนะ แล้วก็อีกอีกหลายๆตัวนะ เช่นตัวนี้นะ แล้วก็ตัวฮันนี่นะ ฮันนี่เจ็ดดาวเนี่ย ผึ้งนั้นนั่นเองนะ แล้วก็อีกอีกหลายๆตัวนะครับ ที่เป็นตัวใหม่ๆนะ ที่อีโวมานะ จากไอตัวแบบห้าดาวกับสี่ดาวอะไรพวก โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ก็อย่าลืมนะที่ผมบอกไปเนี่ย เนี่ยคะแนนมิตรภาพนะ ถ้ามีเพื่อนส่งมาก็ หรือว่าแบบไปส่งให้เพื่อนแล้วมันได้มานะ ก็รีบๆแลกไปให้หมดกันนะครับ ก่อนที่เขาจะจำกัดไม่ให้ให้แลกวันละแค่สิบครั้งเนี่ย รีบแลกให้หมดเลยฮะ อืม แลกให้หมดเลย เก็บไว้เยอะๆดีดีกว่าครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนี่ย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวครั้งหน้านะครับ ก็โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ